สวัสดีครับ ผมชื่ออาคมเครือพิมายนะครับ เป็นลูกชายลุงล้านนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุวิมลเครือพิมายค่ะ เป็นลูกสาวคนเล็กค่ะ
ก็วันนี้พวกเราสองคนจะมาทำการห่อพุทราหิมะขาวนะครับ โดยมีผมแล้วก็น้องสาว ลูกสาวลุงล้านเนี่ยเป็นคนห่อสาธิตให้ทุกท่านดูนะครับ เดี๋ยวเรามาห่อพุทราหิมะขาวด้วยกันเลยนะครับ
เด็ดใบออกให้เฉย
เด็ดใบออกถ้ามันมี3ลูกแบบนี้ก็ นี่
เอาลูกใหญ่ไว้
เอาไว้สัก2ลูกพออ่ะ ทีนี้ สวมเข้าไปแบบนี้
เอาไปสองลูกเลยเหรอ
ไม่ต้องเอาใบ2ลูกสวมเข้าไปแล้วก็มัด ทบหนึ่งแล้วก็มัดแบบนี้นางเวลาเอาออกมันจะออกง่ายนี่มัด เอา
มาตายเลยเหรอ
มาตายเลยไม่งั้นเดี๋ยวลมพัดหลุด
อันนี้สวมเลยเดี๋ยวปะ
สวมได้เลย นี่น่ะเอาอันนั้น นี่เนี่ยเด็ดใบมันออกนิดนึงจะได้ห่อง่ายๆ อันนี้3ลูกเยอะไปนะครับ ต้นนี้มันจะดกนะครับ มันอยู่ใกล้พุทราเกาหลังเบอร์1หรือว่าพุทรา50นะครับ มันก็เลยจะดกมากนะครับ เพราะว่ามันได้รับการผสมเกสรจากพุทรา50นะครับ โดยแมลงธรรมชาติเนี่ยผสมให้มันนะครับ ดกก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับ ลูกที่ขนาดลูกที่พอห่อก็ประมาณนี้นะครับ หัวแม่มือนะครับ นี่อย่างพวงนี้ก็ ดกเกินนะครับนี่ เด็ดใบมันออก ดกไปก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวกิ่งหักนะครับ กิ่งหัก
เด็ดใบออกด้วยนะคะ
ลูกนี้ใหญ่มาก
นี่ครับครูครับ เนี่ยโคตรง่ายเลย
โหลูกนั้นใหญ่มากเลย
มันจะห่อได้ไหม ลูกยังไง
ไหนดูดิ ผมจะมาแนะนำนะครับพุทราหวานไต้หวันพันธุ์กระแสหลักของตลาดไต้หวันในปัจจุบันนี้นะครับหลักๆก็จะมีอยู่3สายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพุทรา ชุนเสนะครับชุนเสมี่เจ้านะครับนี่ ชุนเสมี่เจ้าลูกใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ปลูกในกระถางนะครับปลูกในกระถางนะครับ ชุนเสมี่เจ้ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับอันนี้อ่านว่าชุนเสมี่เจ้านะครับก็คือ พุทราชุนเสนะครับพุทราหวานชุนเสนะครับ ก็อันนี้มันก็จะบอกว่า เสมี่เจ้า นะครับ เสมี่เจ้าหวานสูผินจงนะครับก็คือ เป็นพุทรา เสมี่นะครับที่เป็นจัดเป็นพันธุ์หนักนะครับเป็นพันธุ์หนัก ชานเลี่ยงเกาก็คือนี่ครับ ชานเลี่ยงเกาก็คือผลผลิตสูงนะครับ จื้อเถียวเชิงจาง ไข่นะครับก็คือ เจริญเติบโตเร็วนะครับ ผีปัวก็คือเปลือกบางนะครับ โร่จื้อซี่หลูเสก็คือ เนื้อละเอียดดุจหิมะนะครับ ชิงโท่ตัวจือเซิ่งสุยก็คือหวานกรอบอร่อยฉ่ำน้ำนะครับยิ่งกว่าลูกแพรนะครับ เถียนตู้เก้าก็คือหวานนะครับ กัวโร่ชิงโท่ก็คือเนื้อใสสวยงามนะครับ โย่เชิงเป้าจ้ามี่จ๋าก็คือ บ้างก็เรียกว่าพุทราระเบิดนะครับ ไม่ใช่ว่ามันลูกเข้าระเบิดนะครับ เป็นเพราะว่าเรากัดแล้วมันมีน้ำกระจายระเบิดออกมาจากปากนะครับเขาก็เลยว่าเรียกว่าพุทรา เป้าจ้ามี่เจ้านะครับ อันนี้ก็คือพันธุ์กระแสหลักตัวแรกนะครับ นี่แก่แล้วนะครับ ผิว ก็ปลูกในกระถางก็ได้กินนะครับ นี่ มีลูกนะครับ กำลังออกมาอีกนะครับ ครับมาดูพุทราหวานพันธุ์ตลาดกระแสหลักตัวที่2นะครับ เป็นพุทราเสเทียนหวางนะครับเสเทียนหวางนะครับ พุทราเสเทียนหวางก็ ต้นนี้ปลูกในกระถางนะครับ ก็กำลังติดลูกเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ดกทั้งทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุนเสมี่จาว เสเทียนหวางนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะรู้เคล็ดลับในการทำให้เขาดกนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักของพุทรา เสเทียนหวางนะครับ ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับพุทราเสเทียนหวางนะครับ ก็ ในใบก็จะเขียนว่าเสมี่จิ้นเจปานก็คือ พุทราเสมี่ที่อัปเดตเวอร์ชั่นขึ้นนะครับ กัวชื้อเกิ้งต้าก็คือผลขนาดใหญ่นะครับข้างปิ้งลี่จีชี่โฮซื่อยิ่งลี่เกิ้งเฉียงนะครับ ก็คือต้านทานต่อโรคได้ดี แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้ดีนะครับ กัวโร่ชิงโทนะครับ ก็คือเนื้อใสสวยงามนะครับ ผีปัวผิวบางนะครับ เถียนตู้เกาก็คือหวานมากนะครับ โร่ซื่อซี่หรูเสก็คือเนื้อละเอียด ประดุจหิมะนะครับ ชิงโทตัวจือเส้งสูดีก็คือหวานกรอบอร่อยฉ่ำน้ำ ยิ่งกว่าลูกแพรนะครับเกิ้งน่ายชูฉุนนะครับ ก็คือวางบนแผง ตลาดได้นานได้หลายวันนะครับ อันนี้ก็คือพุทราเสียเทียนหวาง เดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายนะครับ พุทราเสียเทียนโฮนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบของเสียเทียนโฮนะครับ เสียเทียนโฮนี่คือตัวล่าสุดเลยนะครับตัวนี้อ่านว่า เสียเทียนโฮจ๋าวนะครับ ก็คือพุทราเสียเทียนโฮนะครับ อันตัวที่2นี่คือพุทราเสียเทียนหวางนะครับ อันนี้เสียเทียนโฮนะครับ ตัวนี้เขาจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ เสียเทียนโฮนะครับ แล้วก็เทอร์ซิ่งก็คือลักษณะพิเศษนะครับ เซมี่จาว เซิงผินจงก็คือเป็นพุทราเซมี่ที่แบบเป็นพันเบานะครับจาวเซิงผินจงพันเบานะครับจือจูเซิงจางเกิ้งเฉียงก็คือเป็นพืชที่เจริญเติบโต ได้แข็งแรงนะครับ คายฮวาชีเจียวจาวก็คือ ออกดอกเร็วนะครับ จ้าวฉายโซก็คือเก็บได้เร็วนะครับนี่ป้อมเป็นพันเบานะครับ แล้วก็กัวลี่ ซื่อจ้งก็คือผลกำลังพอดีนะครับ ผลขนาดพอเหมาะพอเจาะโร่จื้อช่วยก็คือกรอบนะครับ เนื้อกรอบเถียนเนี่ยมีความหวานแล้วก็ ซี่จื้อ เป็นเนื้อละเอียดแล้วก็ น่ายชูชุนก็คือ ทนต่อการเก็บไว้ได้นานนะครับอันนี้ก็เป็นพุทรา เสวียเทียนโฮนะครับที่สวนลุงล้านก็ปลูกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ลูกใหญ่ลูกโตเลยนะครับ ทั้ง3ตัวนี้ก็คือเป็นพันธุ์ กระแสหลักนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นพันธุ์ตลาดกระแสหลักปัจจุบันของไต้หวันนะครับ ส่วนพันธุ์ในอดีตก็มีนะครับผมลองเอามาสองสายพันธุ์นะครับก็จะมีพันธุ์ตี้หวางกับพันธุ์ซานมู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเป็นพันธุ์ในอดีตนะครับที่เขาปลูกมาคู่กับไต้หวันเนี่ย20-30 กว่าปีแล้วนะครับ นี่ครับก็ลูกใหญ่อยู่นะครับลูกใหญ่ ไอตัวนี้ดกด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ทำไม่เด็ดออกนี่หักแน่เลยนะครับ ทรงก็คล้ายๆไข่เป็ดนะผมว่า แต่ว่าผิวเขาจะหยาบนิดนึงนะครับมันจะไม่สวยเหมือน ไอ้เจ้าหิมะขาวนะครับ นี่สุกมากแล้วนะครับ อันนี้ตีหวางอันนี้ก็ ตัวซานมู่นะครับซานมู่จะ ลูกยังไม่ใหญ่นะครับ ก็เป็นพันธุ์กระแสหลักในอดีตเหมือนกันนะครับในอดีตนะครับ มันผ่านมาแล้วผมก็เอามาศึกษานะครับ ยัง ตอนนี้มีตี้หวางซานมู่นะครับแต่ว่ายังขาดไอ้จงเย่อีกตัวหนึ่งนะครับอยากได้มาทดลองปลูกดูนะครับ ปลูกไว้ศึกษานะครับ ก็นะครับ พันธุ์ กระแสหลัก ในปัจจุบันแล้วก็พันธุ์กระแสหลักในอดีตก็ได้แนะนำไปคร่าวๆแล้วนะครับหลังจากที่เราได้แนะนำนะครับพุทราหวานไต้หวันพันธุ์ตลาดกระแสหลักนะครับทั้ง พันธุ์ในอดีตแล้วก็พันธุ์ในปัจจุบันนี้นะครับเป็นพุทราหวานที่ hithot.com นะครับนิยมกันในตลาดไต้หวันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่ พุทราไต้หวันที่กล่าวมานะครับไม่ว่าจะเป็นพุทรา เสวียเทียนโฮ่นะครับพุทราเสวียเทียนหวางพุทราชุนเส พุทราจินเถาพุทราซานมู่พุทราตี้หวางครับจะ ติดผลดกนะครับคุณภาพผลออกมาดีเนี่ยที่ไต้หวันเขาจะใช้พุทรา เกาหลังเบอร์1หรือว่าพุทรา50ในการช่วยผสมเกสรนะครับ กล่าวคือเราจะนำพุทรา50เนี่ยนะครับ ใช้ผสมเกสรด้วยการทำ2วิธีนะก็คือ เราปลูกไว้ในสวนนะครับอัตรา6ต่อ1นะครับก็คือพุทราหวาน6ต้นแล้วก็พุทราเกาหลังเบอร์1ต้นหนึ่งนะครับ หรือนะครับ นำกิ่งพุทรา50เนี่ยไปเสียบไว้ใน ต้นพุทราหวานให้ครบทุกต้นนะครับก็เลือกเอา1กิ่งนะครับกิ่งใดก็ได้เลือกเอาสักกิ่งหนึ่งเสียบกิ่งพุทรา50ไว้นะครับให้มันอยู่ในต้นนั้นนะครับเพราะว่าประเทศเราเป็นเมืองร้อนนะครับอย่างที่นี่นะครับผมก็ปลูกไว้ในเข่งเนี่ยครับ ตรงนู้นก็จะมีพุทรา50ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพุทรา50นะครับ นู่นตรงขวดโค้กนู่นก็จะเป็นพุทรา50นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพุทราหวานนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น พุทราหวานนะครับ พุทรา50ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ2ต้นนะครับ